สวัสดีครับผมพี่น้องป้องไปสุขุสุคนที่รักฮักแพงนะครับผมผมกาศก้อง แดนภูไทคนโกสุริโยบันทาวิสิโกไปนาหาเงินใส่สุมือทักทายคือเก่าเส้นเก่าเส้นเคยผู้หวังสู้เจสู้กูสุคนนะครับผม ทางไกลทางไกลนะครับ บนโลกใบนี้มีอีกมากมายที่เราต้องเรียนรู้นะครับใฝ่ฝัน ความใฝ่ฝันของหลายๆคนนะครับ พยายามทำตัวให้ ตัวเองวาดฝันไว้นะครับ มันไม่มีอะไรมากไปเกินกว่านี้นะครับ ต่างคนต่างจิตต่างใจนะครับ ฝันให้ไกลไปให้ถึง อยู่ให้เป็นนะครับ บนโลกใบนี้มันมีอะไรอีกมากมายที่เย้ายวนจิตใจเราบางทีบางครั้งมันอาจจะไปไม่ถึงฝั่งไม่ถึงฝันนะครับ บางคนก็ล้มละเลิกละลายที่ความตั้งใจของใครๆหลายคนนะครับ ไปไม่ถึงมันมีสิ่งยั่วยวน บนโลกใบนี้เยอะไปไม่ถึงฝันนะครับพยายามไปตัวเองให้ถึงฝันก่อนนะครับ ค่อยทำค่อยว่ากันนะครับหลายสิ่งหลายอย่างบนโลกใบนี้ เราต้องเรียนรู้หลายอย่างนะครับ เจอคนดีบ้างไม่ดีบ้างก็ว่ากันไปมีความอดความทนนะครับ ขยันหมั่นเพียรนะครับ ทำตามความฝันของตัวเองนะครับ ของใครหลายๆคน เราก็ต้องสู้ไปด้วยกันนะครับเป้าหมายเดียวกันครับพี่น้อง เป้าหมายเดียวกันก็คือมี ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมีรถลาบ้านซ่องนะครับ เครื่องใช้ใช้สอยความฝันเดียวกันทั้งนั้นแหละครับ ต่างคนก็ต่างดิ้นรนมาหาเงินนะครับ เพื่อความใฝ่ฝันนะครับ คนเราบนโลกใบนี้มีความอยากนะครับ อยากกันเยอะอยากนู่นอยากนี่นะครับ มากๆนะครับ มันมีจุดสิ้นสุดนะครับบนโลกใบนี้มีอะไรมากมายที่เราเรียนรู้กันนะครับ เพราะว่าบนโลกใบนี้มันมีอะไรสิ่งใหม่ๆแปลกปลอมเข้ามาเยอะนะครับ เราก็ต้องพยายามทำตัวเองให้ไปถึงฝันนะครับ ไปให้ได้ถึงจุดนั้นเราต้อง เราจะพูดกับตัวเองว่าเอ้ยเรามาเรามาได้ไงนะครับ ถ้าเราไปไม่ถึงฝันมาแค่ครึ่งๆกลางๆนี่ เราจะ น้อยใจตัวเองนะครับน้อยเนื้อต่ำใจตัวเองว่าเออเราทำไมเราทำไม่ได้นะครับ เราต้องพยายามทำให้ถึงฝันตัวเองนะครับหยุดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป้าหมายนะครับ คือเช่นชัยนะครับ มีไว้พุ่งชน เราต้องทำให้ได้นะครับ เราทำวันนี้ พรุ่งนี้ยังมีนะครับ บางพรุ่งนี้มันมันอาจจะไม่มีก็ได้นะพี่น้องเนาะมันพูดไม่ได้นะครับ คือจังตักดินนี่พี่น้องเนาะตักไปตักมา ดินติดบุ้งกีขนาดนี้พี่น้องอุ้ยลึกนะครับ ต้องต้องต้อง ต้องใส่ไม้จิ้มฟันนะครับบ่ใส่บ่ได้เลยพี่น้องเด้อ ดินนี่มันเป็นดินยังไงคล้ายๆกับดินหน้าดินหน้าเท้านะพี่น้องเนาะดินทาม ดินมันเป็นสันเป็นสันนะครับ ไปเจอดินนี้เข้าไปโอ้โห ติดมุงกีนะครับเขย่าก็ไม่อยากจะหลุดเลยพี่น้องเออ เนี่ยครับ ทักทายเพื่อนทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ฝากขอบคุณเป็นกำลังแรงใจขึ้นกันละกันนะครับ คลิปนี้หนุ่มน้อยเมืองสกลอำลาพาจากพี่น้องไปสู่คู่สุคนที่รักแพงขอขอบคุณขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาแย่งกันนะครับรับฟังรับชมกันนะครับอำลาพาจากพี่น้องไปสู่คู่สุคนครับผมสวัสดีครับ